สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเอ่อคุยกันเรื่องที่เชื่อว่าหลาย ๆ คนน่าจะเคยเจอนะคะ หรืออาจจะกำลังเจออยู่เลยก็ได้คือปัญหาเพื่อนบ้าน ที่แบบสัตว์เลี้ยงของเขาไม่ว่าจะเป็นหมาเป็นแมวเนี่ยชอบแวะมาฝากเออของฝากไว้อะนะคะ ทั้งอึทั้งฉี่ในบ้านเราเลย สร้างความปวดหัวไม่น้อยเลยนะคะ เราก็เลยไปรวบรวมข้อมูลมาค่ะ ทั้งจากประมวลกฎหมายแพ่ง อาญา แล้วก็มีพรบที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะ วันนี้จะมาลองดูกันว่า เอ๊ะ ถ้าเจอแบบนี้เรามีสิทธิ์หรือมีทางออกทางกฎหมายอะไรได้บ้าง คืออยากให้เข้าใจแนวทางขั้นตอนการจัดการจริงๆอะนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ การที่สัตว์เลี้ยงเพื่อนบ้านเข้ามาเอ่อทำธุระในบ้านเราเนี่ยค่ะ นอกจากจะเลอะเทอะแล้วเนี่ย ในทางกฎหมายมันมองได้สองมุมเลยใช่ไหมคะ คือทั้งเรื่องความเสียหายแล้วก็เป็นเหตุเดือดร้อนรำคาญด้วย
ใช่เลยครับ คือในมุมกฎหมายแพ่งเนี่ย มีหลักการค่อนข้างชัดเจนนะครับ เรื่องความรับผิดชอบของเจ้าของสัตว์ ถ้าสัตว์เลี้ยงเราไปก่อความเสียหายให้คนอื่นเนี่ย เจ้าของหรือคนที่รับดูแลแทนก็ต้องรับผิดชอบ ชดใช้ค่าเสียหายนั้นไปครับ
อ๋อ ค่ะ
ตัวอย่างความเสียหายก็อย่างที่ว่าเลยครับ เช่น มาขับถ่ายในบ้านคนอื่นทำให้พื้นสกปรก หรือเอ่ออาจจะต้องเสียค่าทำความสะอาด หรือกรณีที่เคยเห็นบ่อยๆ แมวไปข่วนรถยนต์เป็นรอย อย่างนี้ก็ชัดเจนว่าเป็นความเสียหายที่เจ้าของต้องรับผิดชอบ
ค่ะ
เว้นแต่ว่าเอ่อเจ้าของจะพิสูจน์ได้ว่า เขาใช้ความระมัดระวังในการดูแลสัตว์ดีมากๆแล้วจริง ๆ อันนั้นก็ต้องไปว่ากันในรายละเอียดอีกทีครับ
อ๋อ เข้าใจเรื่องค่าเสียหายแล้วค่ะ แล้วถ้ามันไม่ใช่ความเสียหายที่แบบตีเป็นเงินได้ชัดๆล่ะคะ อย่างเช่น เรื่องกลิ่นเหม็นที่มันรบกวน หรือที่เราต้องมาเสียเวลา เสียแรงทำความสะอาดบ่อยๆ ซ้ำๆแบบนี้กฎหมายมองยังไงคะ
ครับ อันนี้ก็จะไปเข้าอีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องเหตุรำคาญครับ ตามพรบการสาธารณสุข พศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า กฎหมายตัวนี้เนี่ยเขาให้อำนาจเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นจัดการได้เลยนะครับ
อ๋อเหรอคะ
ใช่ครับ การเลี้ยงสัตว์แล้วปล่อยปละละเลยให้ไปขับถ่ายสร้างความสกปรก หรือส่งกลิ่นเหม็นรบกวนเพื่อนบ้านเนี่ย กฎหมายนี้ถือว่าเป็นเหตุรำคาญได้เลย
อืมค่ะ
แล้วก็ยังไม่หมดนะครับ มันอาจจะไปเข้าข่ายความผิดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เรียกว่าลหุโทษ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ได้ด้วย คือการกระทำอะไรก็ตามที่ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนรำคาญ ไม่ว่าจะจงใจหรือประมาทเลินเล่อก็ตาม อันนี้มีโทษปรับได้นะครับ สูงสุดถึง ห้าพัน บาท
โห ปรับถึง ห้าพัน เลยเหรอคะ แค่เรื่องหมาแมวเพื่อนบ้านเนี่ย
ครับ เป็นอัตราโทษสูงสุดตามที่กฎหมายกำหนดไว้ ซึ่งการปล่อยปละละเลยสัตว์เลี้ยงจนไปสร้างความเดือดร้อนแบบนี้ ก็เอ่ออาจจะเข้าข่ายได้เหมือนกันครับ
โอเคค่ะ พอเห็นภาพข้อกฎหมายคร่าวๆแล้วนะคะ ทีนี้มาถึงภาคปฏิบัติบ้าง ถ้าเราเจอสถานการณ์นี้จริง ๆ เลย ควรจะเริ่มจัดการยังไงดีคะ ต้องไปฟ้องเลยไหม หรือมีขั้นตอนอื่นก่อน
ครับ ใจเย็นๆก่อนนะครับ ฟ้องร้องนี่ควรเป็นทางเลือกท้ายๆจริง ๆ นะครับลำดับขั้นตอนที่อยากแนะนำนะครับ ขั้นแรกสุดเลยเนี่ยคือลองคุยกันดีๆก่อนครับ ลองไปคุยกับเพื่อนบ้านเจ้าของสัตว์เลี้ยงดู แจ้งปัญหาที่เราเจออย่างสุภาพใจเย็นๆนะครับ
ค่ะ คุยกันก่อน
ใช่ครับ บางทีเขาอาจจะไม่รู้ตัวจริง ๆ หรืออาจจะเออแค่คุยกันก็แก้ปัญหาได้แล้ว บุคคลดูให้เขาช่วยไกล่เกลี่ย
อ๋อ นิติก็ช่วยได้
ครับ หรืออาจจะลองไปปรึกษาที่สำนักงานเขต หรือที่ว่าการอำเภอ เพื่อขอให้เขาช่วยไกล่เกลี่ยข้อพิพาทให้ อันนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่ง แต่มีอีกช่องทางครับ ที่ผมคิดว่าสำคัญมาก แล้วหลายคนอาจจะนึกไม่ถึงหรือมองข้ามไป
คืออะไรคะ
คือการแจ้งเรื่องไปที่หน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่นโดยตรงเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลหรืออบตที่ดูแลพื้นที่บ้านเราอยู่นั่นแหละครับ
แจ้งเทศบาลหรืออบตเลยเหรอคะ อันนี้มันสำคัญหรือมันช่วยได้ยังไงคะทำไมถึงน่าสนใจ
เพราะว่านี่เป็นอำนาจหน้าที่โดยตรงของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น ตามพรบการสาธารณสุขที่เราคุยกันไปตอนต้นนะครับ
อ๋อ ที่ว่าเป็นเหตุรำคาญ
ใช่ครับ พอได้รับแจ้งเรื่องร้องเรียนเนี่ย เจ้าหน้าที่เขามีอำนาจเข้ามาตรวจสอบข้อเท็จจริงได้เลย ว่ามันเข้าข่ายเป็นเหตุรำคาญตามที่กฎหมายกำหนดไว้จริงหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าตรวจสอบแล้วพบว่าใช่จริง ๆ เช่น มีการปล่อยสัตว์มาถ่าย มาสร้างความสกปรกเดือดร้อนจริง เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นหรือที่เรียกว่า เจ้าพนักงานท้องถิ่นเนี่ยนะครับ เขามีอำนาจออกคำสั่งเป็นหนังสือ สั่งให้เจ้าของสัตว์แก้ไข หรือว่าหยุดการกระทำที่เป็นเหตุรำคาญนั้นได้เลย
สั่งได้เลยเหรอคะ
สั่งได้เลยครับ เช่น สั่งให้ดูแลกักบริเวณสัตว์ให้ดี ไม่ให้หลุดออกมาสร้างปัญหา หรือสั่งให้จัดการทำความสะอาดเก็บกวาดสิ่งปฏิกูลให้เรียบร้อย แล้วก็อาจจะกำหนดระยะเวลาให้ด้วย
อืม น่าสนใจมากค่ะ
และที่สำคัญคือ ถ้าเจ้าของสัตว์ได้รับคำสั่งนี้ไปแล้ว แต่ยังเพิกเฉยดื้อดึงไม่ยอมทำตามโดยไม่มีเหตุอันควรเนี่ย อันนี้จะกลายเป็นอีกเรื่องเลยนะครับ จะกลายเป็นความผิดฐานขัดคำสั่งเจ้าพนักงาน ซึ่งมีโทษตามกฎหมาย ทั้งจำทั้งปรับ หรืออาจจะถูกเปรียบเทียบปรับ หรือส่งเรื่องดำเนินคดีต่อไปได้
โห มีโทษด้วย
ครับ มันเหมือนกับการใช้กลไกของรัฐเป็นเหมือนเอ่อกริ่งเตือนดัง ๆ หรือเป็นคานงัดทางกฎหมายอะครับ เพื่อให้เจ้าของต้องปรับปรุงพฤติกรรม ก่อนที่เรื่องมันจะบานปลายไปถึงขั้นฟ้องร้องที่ศาลซึ่งมันจะยุ่งยากเสียเวลาเสียค่าใช้จ่ายมากกว่านี้เยอะเลยครับ
เข้าใจเลยค่ะ แสดงว่าการแจ้งเทศบาลหรืออบตนี่เป็นเครื่องมือทางกฎหมายที่จริง ๆ แล้วมันใกล้ตัวเรา แล้วก็มีประสิทธิภาพกว่าที่เราคิดไว้นะคะ มีประเด็นอื่นอีกไหมคะ เกี่ยวกับความรับผิดชอบของคนเลี้ยงสัตว์ที่ควรรู้ไว้
มีอีกนิดหน่อยครับ เสริมอีกนิด นอกจากเรื่องในบ้านคนอื่นแล้วเนี่ย การดูแลสัตว์ในที่สาธารณะก็สำคัญนะครับ บางทีเจ้าของพาสุนัขไปเดินเล่นตามถนนสวนสาธารณะ แล้วปล่อยให้ถ่ายมูลโดยไม่เก็บทำความสะอาด อันนี้ก็อาจจะมีความผิดตามพรบรักษาความสะอาดด้วยนะครับ
อ๋อ อันนั้นก็ผิดด้วย
ครับ โทษปรับอาจจะไม่สูงมากประมาณไม่เกิน ห้าร้อย บาท แต่ก็สะท้อนถึงความรับผิดชอบต่อส่วนรวมเหมือนกันครับ
ชัดเจนเลยค่ะ สรุปแนวทางรับมือปัญหาน้องหมาน้องแมวเพื่อนบ้านมาฝากของฝากในบ้านเราเนี่ยก็คือ เริ่มจากการพูดคุยกันดีๆก่อนนะคะ ถ้าไม่ได้ผลขั้นตอนสำคัญที่น่าลองคือแจ้งหน่วยงานท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นเทศบาลหรืออบต ให้เขาเข้ามาใช้อำนาจตามพรบการสาธารณสุข ซึ่งอันนี้เป็นช่องทางที่มีผลทางกฎหมายจริง ๆ นะคะ แล้วถ้าหากเกิดความเสียหายที่มันชัดเจนมากๆ เช่นทรัพย์สินเสียหายก็ยังสามารถใช้สิทธิทางแพ่ง ฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายได้อีกทางหนึ่งด้วย
ถูกต้องครับ กฎหมายก็ให้ช่องทางไว้ประมาณนี้ครับ แต่จริง ๆ แล้ว ลึกลงไปกว่าตัวบทกฎหมายเนี่ย สถานการณ์แบบนี้มันสะท้อนเรื่องพื้นฐานมาก ๆ ของการอยู่ร่วมกันในสังคมเลยนะครับ คือเรื่องการสื่อสารที่ดีต่อกัน ความเห็นอกเห็นใจ การเคารพสิทธิของคนอื่น ซึ่งบางทีเนี่ยเอ่อการแก้ปัญหาด้วยความเข้าใจอาจจะดีกว่าการใช้กฎหมายมาบังคับกันก็ได้นะครับ
ค่ะ เป็นข้อคิดที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ และสำหรับใครที่ฟังแล้วรู้สึกว่าเออเรื่องกฎหมายใกล้ตัวแบบนี้น่าสนใจ หรืออยากจะติดตามประเด็นคำพิพากษาฎีกาใหม่ ๆ ที่น่าสนใจแบบเจาะลึกแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องฎีกาเก็งของเรากันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดี ๆ ที่เรานำมาฝากกันเป็นประจำค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ